ครับดีเจโน้ตนะครับวันนี้มีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์มาแนะนำให้เพื่อนๆที่รักสุขภาพแล้วก็สนใจในเรื่องเกี่ยวกับอาหารเสริมที่ดีนะฮะก็มีคนแนะนำผมมาเป็นนี่ครับคอลลาเจนกูต้าคอมเพล็กซ์พลัสนะครับได้มาวันแรกก็คือรู้สึกว่าอยากทานทันทีเพราะว่าก่อนจะได้มาเราศึกษาข้อมูลแล้วเวลาเราจะเอาอะไรเข้าไปในร่างกายเนี่ยดูก่อนนะว่ามันดีจริงหรือเปล่ามันเป็นผลิตมาจากอะไรสารมีอะไรบ้างหรือเปล่าที่มันแบบ ผิดปกติหรือว่าอันตรายก็อย่าไปยุ่งกับมันแต่เนี้ยมีอย.มีเลขที่จดแจ้งอะไรถูกต้องทุกอย่างรายละเอียดการผลิตถูกต้องหมดนะครับที่สำคัญนะฮะบอกก่อนเลยว่าเจ้าตัวนี้นะครับ ผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นเนี่ยเป็นผู้ผลิตเจ้าตัวนี้แล้วก็นำเข้ามาจำหน่ายทำให้เราโอ้โห ใจชื้นได้เลยแล้วก็อย่างที่บอกว่าญี่ปุ่น เป็นคนผลิตเองแล้วก็รายใหญ่ที่สุดแสดงว่าเขาต้องทำมานานแล้วเขาต้องทำมาดีอยู่แล้วสารสกัดในนี้มีสารสกัดอะไรที่ช่วยเรื่องผิวพรรณมากมายไม่ต้องโฆษณามากครับทาน1อาทิตย์คุณจะรู้ได้ว่าผิวคุณจะดีขึ้นแล้วก็ตัวคุณจะลื่นขึ้นผิวพรรณริ้วรอยต่างๆนะฮะจะใสขึ้นนะฮะส่วนตัวผมเองผมรู้สึกได้นะครับก็ทานง่าย1ซองในกล่องจะมีซองแบบนี้แล้วก็แกะออกมาชงกับน้ำเย็น นะครับหรือน้ำผลไม้ก็ได้นะครับละลายง่ายฮะทานตอนตื่นนอน ก็ได้ท้องว่างนะครับแล้วก็หรือว่าจะเป็นตอนก่อนนอนนะตอนคืนก่อนจะนอนละกำลังจะ นอนก็ชงหน่อยแล้วก็ดกที่สำคัญอร่อยครับรสชาติรสที่ผมทานอยู่ทุกวันนี้เป็นรสทับทิมนะครับ1อาทิตย์คุณจะรู้สึกได้กับความเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะฮะผู้ผลิตรายใหญ่ของญี่ปุ่นเขา confirm มาแล้วเขาผลิตมานานมากถูกต้องปลอดภัยทุกอย่างเจ๋งเป้งคอลลาเจนคูต้าคอมเพล็กซ์พัทครับลองไปหาดูหาไม่น่าจะยากราคาก็สบายๆฮะบ๊ายบาย
ขั้นตอนการดูดซึมคอลลาเจนเปปไทด์เมื่อเข้าสู่ร่างกาย ขั้นตอนแรก คอลลาเจนเปปไทด์จะถูกย่อยให้เป็นหน่วยเล็กๆ โดยเอนไซม์ที่กระเพาะอาหารและถูกดูดซึมที่ลำไส้เล็ก เมื่อคอลลาเจนเปปไทด์ถูกดูดซึมจะถูกส่งต่อไปยังอวัยวะเป้าหมายทั่วร่างกายโดยผ่านทางตับและเส้นเลือดฝอย เมื่อไดเปปไทด์เหล่านี้ถูกดูดซึมเข้าร่างกายจะตรงเข้าสู่เซลล์ภายในผิวหนัง กระดูก และข้อต่อ เพื่อทำหน้าที่ส่งสัญญาณกระตุ้นให้เซลล์เหล่านั้นสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจนมากขึ้น และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องราวของคอลลาเจนเปปไทด์ และแน่นอนว่ายังมีความลับอีกมากมายที่ยังรอให้เราค้นหาในอนาคต
คุณผู้ชมคะหลายๆคนเนี่ยคงจะรู้จักคอลลาเจนกันเป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราคุ้นเคยกับสื่อแขนงต่างๆมากมายแต่ว่าจะมีใครสักกี่คนคะที่จะเข้าใจว่าเหตุใดทำไมเราถึงทานคอลลาเจนคอลลาเจนมีประโยชน์ยังไงและเขาหาคอลลาเจนที่ไหนที่จะเป็นคอลลาเจนที่ดีที่สุดสำหรับเราวันนี้นะคะขวัญมีคำตอบมาให้แล้วและแน่นอนว่าไม่ใช่ขวัญแน่นอนที่จะมาเฉลยคำตอบนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านคอลลาเจนมาฝากกันค่ะขอต้อนรับค่ะคุณสกวัฒน์พงษ์เพตรารัตน์หรือว่าคุณโจ้เข้าสู่รายการค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของคอลลาเจนนะคะหลายๆคนรู้จักกันดีแต่ว่าไม่รู้ว่าความหมายว่าจริงๆแล้วคอลลาเจนคืออะไรและมันอยู่ในที่ไหนบ้างตรงนี้ต้องขอข้อมูลจากคุณโจ้แล้วล่ะค่ะ
ฮะ ฮะ
ค่ะ
คือจริงคอลลาเจนนะครับคือโปรตีนนะครับแล้วก็ในร่างกายของเราเนี่ยมีโปรตีนชนิดนี้ประมาณ1ใน3ของร่างกายนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยคอลลาเจนเนี่ยยังเป็นส่วนประกอบสำคัญเนี่ยของกระดูกกระดูกอ่อนแล้วก็เส้นเอ็นต่างๆอีกด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยผิวพรรณของเราเนี่ยที่เต่งตึงอยู่เนี่ยก็เนื่องมาจากคอลลาเจนนั่นเอง
ค่ะ
นะฮะทีนี้เนี่ยอายุเราที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยคอลลาเจนเนี่ยก็จะเริ่มเสื่อมสลาย
อื ม ค่ะมันก็เลยเกิดเป็นว่าเป็นริ้วรอยถ้าเกิดเป็นผิวหนังเนี่ยก็จะเกิดริ้วรอยเกิดขึ้นเราจะมีวิธีการนะคะที่จะแบบว่าสกัดกั้นไม่ให้แบบว่าป้องกันก็ได้อะไม่ให้คอลลาเจนเนี่ยมันเสื่อมสลายเร็วๆเพราะเมื่อสักครู่นี้ดูภาพโอ้โหไม่ไหวค่ะอายุ50 แล้วริ้วรอยเยอะขนาดนั้นเนี่ยทำใจออกจากบ้านไม่ได้แน่ๆเลยเรามีวิธีการอะไรบ้างที่จะแบบว่าชะลอให้คอลลาเจนเนี่ยลดน้อยลงให้ได้น้อยที่สุด
ฮะ อ่าฮะ ฮะ อือฮึ
ค่ะ
คือคอลลาเจนเนี่ยมีในอาหารธรรมชาติทั่วไปนะฮะแต่ว่าปริมาณอาจจะน้อยหรือว่า
อืม
อาจจะไม่เข้มข้นเพียงพอแล้วก็คนเนี่ยมักจะเข้าใจว่าการทานคอลลาเจนเข้าไปเนี่ยจะไปแทนคอลลาเจนในร่างกายซึ่งจริงไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ อืม
การทานคอลลาเจนเข้าไปเนี่ย มันจะไปย่อยสลายก่อนแล้วจากนั้นเนี่ยก็คือจะมี ไดเพปไทด์2คู่ที่สำคัญนะครับก็คือว่าตัว
อื ม
PO กับ OG ก็คือย่อมาจากโปรลีนไดออกซีโปรลีนคู่หนึ่ง กับไดออกซีโปรลีนและไกลซีนซึ่ง
ค่ะ
ไดเพปไทด์2คู่นี้เป็นคู่สำคัญที่สุดในการที่ไปกระตุ้นเซลล์ในร่างกายนะครับที่ทำให้สร้างเซลล์ใหม่แล้วคอลลาเจนเพราะฉะนั้น2ตัวนี้แหละฮะที่จะฟื้นฟูคอลลาเจนในร่างกายให้กลับคืนมาฮะ
อ๋อ ค่ะแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะพบว่ามีคอลลาเจนเยอะแยะมากมาย มีทั้งแบบว่าหลายรูปแบบ
อือฮึ
ให้จำแนกจริงๆเนี่ยมีทั้งหมดกี่รูปแบบและแต่ละรูปแบบเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างคะ
อือฮึ ได้ครับ
ค่ะ
คือรูปแบบหลักๆที่เห็นชัดเจนนะครับก็จะเป็นเม็ดนะครับซึ่ง ข้อดีคือในแง่ของการทานสะดวกแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยปริมาณที่ใส่แต่ละเม็ดเนี่ยมีน้อยนะครับเต็มที่เนี่ยคือประมาณ
อืม
1.2 กรัมแค่นั้นเอง
โอ้โห
แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยการที่อัดเม็ดเนี่ยมันจะต้องมีสาร binder นะครับอย่างเช่นแป้งอะไรก็ตามเนี่ยทำให้ปริมาณเนี่ยไม่ได้
อืม
pure 100%แบบที่2เนี่ยก็คือเป็นแบบเจลลี่นะฮะแต่ว่ารูปแบบเจลลี่เนี่ยคือข้อด้อยก็คือว่า ใส่ปริมาณคอลลาเจนได้น้อย อันที่ 2เนี่ยส่วนใหญ่จะต้องใช้เป็นน้ำตาล
อืม
ทานเยอะอาจจะมีความอ้วนแถมไปด้วยฮะ
ค่ะ โอ้โหไม่ไหวอันนี้ไม่เอาแล้วค่ะมีรูปแบบอื่นอีกไหมคะ
อ่าฮะ ก็รูปแบบอีกอันหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงนะครับคือพร้อมดื่มนะฮะซึ่งข้อดีของพร้อมดื่มเนี่ยก็คือว่าสะดวกแล้วก็รสชาติดีนะฮะแต่ว่ามีจุดหนึ่งเนี่ยคือคอลลาเจนเนี่ยเมื่อเวลาเราใส่ลงไปในการทำละลายแล้วเนี่ยพอทิ้งระยะไว้นานมากขึ้นเนี่ย ประสิทธิภาพของคอลลาเจนเนี่ยต้องยอมรับว่ามันจะลดลง
อื
นะฮะ
มค่ะและอย่างนี้เนี่ยแน่นอนว่าปัจจุบันนี้มีในเรื่องของคอลลาเจนพร้อมดื่มเยอะแยะมากมาย
อือฮึ
มีแนะนำเป็นพิเศษไหมคะว่าควรจะเลือกแบบไหนอีกอันนี้คือย่อยลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าไปหาสิ่งที่ดีที่สุดและเกิดประโยชน์และซึมซับเข้าสู่ร่างกายของเราได้ดีที่สุดด้วย
อือฮึ คือสิ่งที่แนะนำจริงๆอะนะครับก็คือว่าคอลลาเจนเนี่ยจะทรงคุณค่ามากที่สุดเนี่ยในรูปแบบของเป็นผง แล้วก็เราซีลนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยคอลลาเจนแบบผงชงดื่มเนี่ย
อืม อื ม ค่ะ
ดีที่สุดตรงที่ว่าข้อที่1เนี่ยใส่ปริมาณได้สูงที่สุดนะฮะอันที่2เนี่ยเก็บคุณค่าได้ระยะเวลานานพอเวลาเราฉีกซองแล้วชงปั๊บเนี่ย คือคุณค่าเนี่ยสูงที่สุดนะตอนนั้นแล้วเราก็ทานเข้าไปในร่างกายเลย
ค่ะ อ๋อ
ร่างกายก็พร้อมที่จะดูดซึมและย่อยสลายตามกระบวนการ
ค่ะ
ที่แนะนำตั้งแต่ต้นนะฮะ
ค่ะมาพูดถึงในส่วนของผลิตภัณฑ์ Colla Colla Gluta Berry Plus กันบ้างดีกว่า หรือว่าเขาชื่อเรียกสั้นๆ ชื่อเล่นของเขาคือ Colla Colla นั่นเองคอลลาเจนตรงนี้เนี่ยคือเป็นในส่วนของผงชงพร้อมดื่ม มีข้อดีข้อเด่นยังไงบ้างคะ
ที่สำคัญที่สุดของเรานะครับก็คือคอลลาเจนซึ่งคอลลาเจนของเราเนี่ยผลิตมาจากญี่ปุ่นนะครับ
อืม
โดยบริษัทนิตาคอลลาเจนซึ่งเป็นคอลลาเจนที่ขายดีอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นโดยมีเทคโนโลยีเนี่ยมากว่าเกือบจะ100 ปีแล้ว
โอ้โหยาวนานมากเลย
นะฮะ ใช่ครับ
ค่ะ
โดยมีผลวิจัยเนี่ยรองรับอยู่หลายๆผลวิจัยทีเดียวที่จะมาโชว์ให้ดูวันนี้นะครับอันที่หนึ่งเนี่ยคือเรื่องของความชุ่มชื้นของผิว
อ
จากการทดลืองเนี่ยจะเห็นว่าเมื่อรับทานคอลลาเจนไปเนี่ย5
ม
กรัมเนี่ย
ค่ะ
4 สัปดาห์ถึง 8 สัปดาห์เนี่ยจะมี improvement ที่เห็นอย่างชัดเจนตรงกราฟที่โชว์ให้ดูนะครับ
ค่ะโอ้โห
เรื่องที่ 2 ที่ช่วยได้เนี่ยคือเรื่องของจุดด่างดำหรือ
ค่ะ
UV spot เช่นกันเลยครับก็คือว่าทดลองทานคอลลาเจน 5 กรัมเหมือนกันต่อวันนะฮะก็จะพบว่าจุดด่างดำเนี่ยจะค่อยลดเลือนลง
ค่ะ
อันที่3เนี่ยบางคนเนี่ยเข้าใจว่าคอลลาเจนเนี่ยช่วยเฉพาะเรื่องของผิวพรรณหรือความสวยงามอย่างเดียวแต่ในความจริงเนี่ยเรื่องสุขภาพด้วย
ใช่ค่ะ อ๋อ
อย่างที่แจ้งตอนแรกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีผลการทดลองเรื่องของข้อเข่า
เหรอ
ซึ่งเขาทำร่วมกับโรงพยาบาลนะครับโดยเอ็กซเรย์เนี่ยจะเห็นว่าคนที่มีข้อเข่าติดขัดเนี่ยเมื่อทานคอลลาเจนเข้าไปแล้วเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ90 วันนะฮะ
อืม
จะพบว่า มันจะช่วยสร้างในเรื่องของกระดูกอ่อน
ค่ะ
ทำให้เหมือนกับว่าเวลาเดินเราไม่ขัดแล้วก็ระดับของความเจ็บปวดเนี่ยลดลงจนเกือบปกตินะฮะ
อ๋อ ค่ะ บางคนเจ็บนะแบบปวดข้อปวดกระดูกตอนที่อายุแบบว่ามากขึ้น
ถูกครับ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มีอีกอันหนึงคือในเรื่องของทดลองกับหนูนะครับโดยการที่ตัดรังไข่ของหนูก็เปรียบเสมือนกับผู้หญิงที่หมดฮอร์โมนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระดูกจะเสื่อมแต่เมื่อทานคอลลาเจนเข้าไปแล้วเนี่ยจะพบว่าความคงทนของกระดูกเนี่ยฟื้นฟูกลับคืนมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจากผลการทดลองหลายๆจุดเนี่ยก็จะพบว่าคอลลาเจนเนี่ยช่วยทั้งเรื่องของผิวพรรณความสวยงามแล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วยฮะ
ค่ะ โอ้โหฟังดูแล้วนี่แบบว่าไม่เคยคิดเลยว่าคอลลาเจนเนี่ยจะมีประโยชน์เยอะแยะมากมายขนาดนี้
หลายๆท่านยังเข้าใจผิดคิดว่าทานคอลลาเจนแล้วเนี่ยจะช่วยเรื่องความขาวด้วยนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ช่วยโดยตรงโดยนอกเหนือจากคอลลาเจนที่กล่าวไปแล้วเนี่ยเรายังประกอบด้วยส่วนสำคัญอื่นๆอีกหลายส่วนนะครับตัวแรกเนี่ยที่จะแนะนำที่จะใส่เข้าไปในผลิตภัณฑ์ก็คือว่าตัวกลูตาไทโอนเนี่ยช่วยเรื่องความกระจ่างใสของผิวเนื่องจากว่าไปยับยั้งเมลาโทนิน
ค่ะ อืม
นะฮะและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือดีท็อกซ์ตับ
ค่ะ
สำคัญอีกตัวหนึ่งเนี่ยคือตัว Q10 ซึ่งเป็น antioxidant สูงสุดตัวหนึ่งนะครับของญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ช่วยในเรื่อง
อืม ค่ะ
ชะลอเรื่องริ้วรอยต่างๆในร่างกายครับความเสื่อมต่างๆฮะ ตัวที่3นะครับคือวิตามินซีวิตามินซีเนี่ยเรารู้จักกันอยู่แล้วโดยที่ปริมาณเหมาะสมเนี่ยจะช่วยกระตุ้น ส่งเสริมกับการสร้างคอลลาเจนเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นนะฮะ
อืม
แล้วก็ยังเพิ่มผิวพรรณเรื่องกระจ่างใสอีกด้วยจากนั้นเนี่ยยังมีสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศสแล้วก็เมล็ดองุ่นซึ่ง2 ตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
มี antioxidant เนี่ยสูงกว่าวิตามินซี20 เท่าแล้วก็วิตามิน
ว้าว
E 50 เท่า
ค่ะ
ซึ่งช่วยทั้งชะลอความเสื่อมต่างๆแล้วก็ช่วยเรื่องความกระจ่างใสของผิวด้วยฮะ
อืม
คือเมื่อกี้ยังบอกไม่หมดนะครับมันยังมีไลโคปีนแล้วก็มี mixed berry คือของเราเนี่ย
อืม
ไม่ได้ให้น้ำตาลนะครับใช้ความหวานโดยซูคราโรสซึ่งเป็นสารแทนน้ำตาลที่คุณภาพดีที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ no calorie ขณะเดียวกันเนี่ยรสชาติของเราเนี่ยปรุงรสไปด้วย mixed berry 3 ชนิดนะฮะซึ่งเป็นทำมาจากผลไม้จริงๆนะฮะ antioxidant สูงสุดแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของวิตามินซีต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคือทานแล้วเนี่ยเห็นผลแน่นอนนะฮะ
ค่ะ อืมเรื่องรสชาติไม่ต้องพูดถึง
ใช่ครับ
มีแบบว่ามีพวก mixed berry ต่างๆมากมายแบบนี้รสชาติต้องออกมารสชาติอร่อยรสชาติดีแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะในส่วนของวิธีการทานล่ะคะมีวิธีการทานยังไงบ้าง
ฮะ ก็อยากแนะนำให้ทานเนี่ยเวลา2เวลานะครับก็คือว่าช่วงเช้าแล้วก็ช่วงค่ำหรืออาจจะก่อนนอนก็คือว่าแนะนำตอนท้องว่างนะฮะจะได้เห็นผลดีที่สุดนะฮะ
อืม ค่ะปกติแล้วเนี่ยจะเห็นผลใช้เวลานานไหมคะกว่าร่างกายจะรับสารตัวนี้แล้วแบบว่าออกมาเป็นสุขภาพที่ดีผิวพรรณที่สดใสค่ะ
ใช้เวลาประมาณ2อาทิตย์เนี่ยจะรู้สึกเลยว่าผิวพรรณเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น
อืม นี่คือแค่2อาทิตย์แรกเท่านั้น
ใช่ครับ
เห็นได้เลย
ใช่ครับ
ค่ะและหลังจากนั้นเนี่ยจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรอีกบ้าง
เปลี่ยนแปลงคือหนึ่งคือผิวกระจ่างใสมากขึ้นนะครับแล้วก็ริ้วรอยเนี่ยลดลงแล้วก็คือความเปล่งปลั่งของผิวอะฮะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือช่วยได้เยอะเลย
ใช่ครับอ่าฮะ
เอาละค่ะนี่ก็เป็นเคล็ดลับความงามความอ่อนเยาว์ง่ายๆนะคะที่มั่นใจได้เลยในเรื่องของนวัตกรรมและในเรื่องของความปลอดภัยด้วยเพราะว่าถ้าญี่ปุ่นเขานิยมกันขนาดนี้เนี่ยแน่นอนว่าความปลอดภัยต้องสูงมากเลยทีเดียวนะคะวันนี้นะคะใครที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะแล้วก็ที่สำคัญพิเศษให้สำหรับแฟนๆรายการของเรานะคะมีสิทธิพิเศษมามอบให้ด้วยค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณโจ้มากนะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการของเราแล้วก็นำข้อมูลดีๆมามอบให้กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ฮะ ครับเช่นกันครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Colla Colla Collagen กลูตาเบอร์รี่พลัส
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
094 435 0404 089 071 8889